รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย The New Isuzu Mu X เอกลักษณ์แห่งเอกสิทธิ์ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ ได้เวลาของรายการ Dr.Smith แล้วนะครับ เจอกันเช่นเคยนะครับ หลังเคารพธงชาติแบบนี้ทางช่องวันนะครับตลอดสัปดาห์นี้ยังอยู่กับน้องเพชร
ครับผม ครับผม
นะครับเผ่าเพชรนั่นเองคุยกันเรื่องเกี่ยวกับโรคเกี่ยวกับข้อเข่านั่นเองจากการออกกำลังกายนะครับ
ใช่แล้วฮะ
แต่ก่อนจะพูดถึงโรคข้อเข่านะครับ
ครับ ครับพี่
น้องเพชรลืมอะไรป่ะครับ
อ๋อพี่ลืมคาด belt ครับพี่โอ้ขอบคุณมากครับ
นั่นไงนะครับเอาเลยนะครับ
ปกติไม่ค่อยชินนะฮะเวลานั่งข้างหลังแต่ตอนนี้ต้องคาดแล้ว
คาดเข็มขัดนิรภัยนะครับเดี๋ยวนี้เรา คาดทุกท่านนะครับ
ดีครับผมเพื่อความปลอดภัยนะครับ
เพื่อความปลอดภัยนั่นเองนะครับ ที่เราเรียกกันว่า jumpers knee เนี่ยนะมันก็เป็นการกระแทกใช่ไหมของเข่านะครับ
ใช่ครับพี่
อย่างเพชรเนี่ยเรียนทางวิทยาศาสตร์การกีฬามาเนี่ยเขามีวิธีการบริหารหรือว่าดูแลเข่าตัวเองยังไงบ้างครับ
ครับ
ที่อาจารย์เขาสอนกัน
ก็ จริงๆเพชรก็ค่อนข้างลืมไปแล้วนะครับแต่ก็อย่างที่สำคัญคือเหมือนกับว่าเขาก็จะเน้นเรื่องที่ว่าเราควรจะต้อง
อืม
warm up อะครับ warm up เตรียมตัวสำหรับก่อนเล่นกีฬาให้ดีแล้วก็บางทีรวมไปถึงการใส่รองเท้าให้เหมาะสมสำหรับกีฬานั้นๆด้วยอะไรเงี้ยครับมันก็จะมีส่วนเหมือนว่าช่วยป้องกันการบาดเจ็บให้เราด้วยแต่ต่อให้บางทีเราป้องกันยังไงแล้วมันก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ครับอย่างเพชรก็จะแบบเจ็บหัวเข่าบ่อย
อ๋อ ครับ อืมอ๋อเลือกรองเท้าให้ดี อืม อ่า เช่นคนอื่นมา ปะทะอะไรอย่างนี้เนาะ
บางทีเล่นใช่ครับบางทีเราอาจจะหยุดไปนานแล้วพอกลับมาเล่นทีก็จะเจ็บง่ายอะไรเงี้ยครับ
ครับ เออก็ให้ความใส่ใจกับอุปกรณ์แล้วก็ท่าทางการเล่นกีฬาให้ถูกต้องด้วยนะครับเอาล่ะฟังดูแล้วนะครับว่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการอักเสบของข้อเข่าเนี่ยมันมีรายละเอียดมากกว่านั้นนะครับทั้งเรื่องวิธีการสังเกตอาการนะครับ
ใช่ครับ ครับ อืม
รวมถึงผลข้างเคียงหากว่าเราฝืนเล่นต่อไป วันนี้มีคุณหมอกระดูกและข้อนะครับรอให้คำตอบกับพวกเราแล้วครับไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
สาเหตุคำว่ากระโดดเนี่ยอาจจะเป็นพวกที่ใช้เข่าเยอะที่ต้องใช้มีแรงกระแทกมาทำต่อเข่าอะไรพวกนี้นะครับพวก high impact นะฮะพวกนี้ก็จะเป็นพวกนักวิ่งนักบาสหรือว่านักวอลเลย์บอลพวกนี้ก็จะทำให้ตัวเอ็นลูกสะบ้าที่ยึดเกาะกับกระดูกเข่าเนี่ยมีการกระชากและก็ถูกับตัวกระดูกมากทำให้เกิดการอักเสบของบริเวณรอยต่อลูกสะบ้าส่วนล่างก็จะเจ็บบริเวณใต้เข่าส่วนใหญ่มาด้วยอาการปวดเวลาใช้งานมันเช่นสมมตินักวิ่งพอเริ่มวิ่งแล้วมีอาการเจ็บโดยเฉพาะเวลาวิ่งลงเขาดาวฮิลเนี่ยที่ต้องมีการยืดของตัวลูกสะบ้าเอ็นลูกสะบ้าที่เกาะค่อนข้างมากแล้วมีอาการเจ็บเนี่ยลักษณะมาด้วยปวดเป็นหลักรุนแรงไหมก็อาจจะเป็นเรื้อรังก็คือปวดอยู่เรื่อยๆไม่หายเล่นกีฬาทุกครั้งก็จะเจ็บถ้าเป็นนักกีฬาอาชีพก็อาจจะส่งผลต่ออาชีพในอนาคตไม่สามารถเล่นได้มีประสิทธิภาพเต็มที่ตั้งแต่เริ่มต้นสังเกตอาการตัวเองก่อนเลยครับว่า1เลยเราวิ่งทุกครั้งแล้วมันเจ็บทุกครั้งไหมโดยเฉพาะเวลาวิ่งดาวฮิลลงเนินมาแล้วเราเจ็บตลอดไหมเรามีการวอร์มที่พอไหมกล้ามเนื้อเรามีการแข็งแรงมีความแข็งแรงพอหรือเปล่าหรือว่ามีความยืดหยุ่นตัวพอไหมในบางรายที่ผมเจอได้บ่อยคือรองเท้านะฮะ ที่วิ่งเนี่ยไม่เหมาะกับสรีระเราบางคนใช้รองเท้าที่มีความยืดหยุ่นตัวสูงโอเคว่าตรงส่วนเท้ากับพื้นไม่ได้ มีรับแรงกระแทกโดยตรง โหลดที่ทำกับตรงส้นเท้าน้อยลง ปัญหาคือเข่าจะเกร็งตัวมากขึ้น ก็จะทำให้มีอาการเจ็บตรงนี้เวลาวิ่งลงเขา ในรายที่มีความเสี่ยงที่มันเจ็บบ่อยๆ ก็อาจจะหาตัวสายรัดสแตปลูกสะบ้าเนี่ยมารัดไว้เวลาวิ่ง เพื่อลดแรงกระชากจากตรงส่วนปลายของกระดูกตรงบริเวณนั้นนะฮะ
โอ้เห็นเลยนะครับยังไงก็ฝากไว้สำหรับน้องเพชรเลยนะเพราะว่าสาเหตุหลักของไอ้
ครับผม
Jumper's Knee เนี่ยปัจจุบันก็คือพวกกีฬาต่างๆนี่แหละวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับพรุ่งนี้มาคุยกันต่อเกี่ยวกับวิธีการรักษาดีกว่า
อือฮึ ครับ อ๋อดีครับ
ว่าถ้าหากเอ็นอักเสบแล้วเรามีวิธีการรักษายังไงบ้าง
ครับผม
นะครับพบกันใหม่นะครับกับรายการ Dr.Smith หลังเคารพธงชาติทางช่องวันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ